คุณทองมีป่ะ อันนี้ก็อันนี้หนึ่ง
เรียกมาสิ
เนี่ยนะก่อน
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม ตุ้ยครับ ยินดีมากครับ ครับ โอ้โหยิงนู่นเลยฝากบอกอันได้เลยครับเป็นเด็ก
อะไรเด็กไม่ได้ไหน
เย้ขอบคุณมากครับ
พี่คะเดี๋ยวจะรบกวนขอรูปหลานนะคะส่งเอาอีเมลให้ บอกว่าต้องอยู่กับทุกคนแน่เลยหลานคนนี้ เยอะเลย
รถอยู่ไหน รถจอดไหนอ่ะ ไปส่งก่อนไปส่งที่รถ
มาพี่
มาลูกหน่อยมาถือน้ำให้
น้ำใจกันนะ
ถือให้ก่อน
โฟกัสเบอร์เบอร์นะ
เดี๋ยว นี่มาครับเชิญ
โอเค
อะไรกัน
แล้วเปิดหมวกขึ้นหน่อย
ขอบคุณมากครับพี่
ไปส่งที่รถนี่รถอยู่นี่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่ครับ
ผมไม่ทานข้าวเย็นแต่ผมเป็นข้าวกล่องกัน
ครับ ขอบคุณนะครับอร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับอาหารอร่อยมาก ฮะไม่กลับหรอ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวส่งน้องก่อนค่ะ
เดี๋ยวล่ำลาพี่พี่ทีมงาน
อันนี้เดี๋ยวไปให้แม่นะ ให้แม่รู้ว่าเรามาถ่าย Dr.Taco
พอดีขอดูที่เกียวหน่อยครับพอดีมันจะมีตัวนี้หลุดขึ้นมา
อ๋ออยู่ที่กางเกงแน่เลย ลองดูกางเกงกางเกงกับกับ costume ครับ อ๋อไม่ได้ติดตัวนี้ครับ
เรารถตู้มาตรงเนี้ย
เอามา
โอ้
เฮ้ยผมโมว่าแสบตา ผมว่าลมณ์ดีตลอดเวลาพี่ ไม่ไม่ไม่แสบตา
เอานี่มันรถอะไรอ่ะ โอโอ
กลาง
โอมัน
รถไก่ฮะ
รถบาร์บีคิวอะไรนะ สีแดงแดง
พี่หนูไปใช่ป่ะ
ไปไหนพี่ไม่ไป
ไปสามสิบอ่ะ
ขอไป
ยี่สิบห้าถ้าพี่หนึ่งปล่อยคิวไม่ไป
เอายี่ห้าไปสิ ต้องไปลอง
ติดต่อไว้แต่ยังไม่ได้ confirm ถูกไหมครับ นี่จะโทรมา confirm
เราอยากไปครับเราเลย
ใช่ครับคิวไปหรือยัง กระโดดต้องก้าวกระโดดลงตรงนั้นเลยค่ะ
เพราะ
พี่หนึ่งไม่ล็อกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าล็อกไว้อย่างนี้น้องทำงานอย่างอื่นไม่ได้เลยไม่ต้องมานั่งรอ ครับผม ครับผมครับครับ
เสียงเหมือนเครื่องเลย
แล้วบอก
ไม่ต้องอันนี้อยู่แล้ว
รถมาแล้ว
เราบอกเขาได้เลยวิ่งคลองเลยนะ
เราไปไหนก็ดี
เอ้าเอ้า
เราไปลงเลย
เช็ดเบา
คลองสอง คลองสองใช่ปะ
ครับวิ่งไปทางรังสิตอ่ะ
ดูปิ่นเกล้า
โอ้โห เข้าทาง
ไปคลองสองก่อนนะคะแล้วก็ไปปิ่นเกล้า
พี่ไม่ต้องไปส่งที่บ้าน
แล้วเดี๋ยวไปแต่ว่า
พี่ดีครับ ขอบคุณมากครับ ฝากด้วย เรื่องจริงสวัสดีชุมพลครับขอบคุณครับผมขอบคุณที่มาตามกัน
ๆมันยังไม่สะอาดนะตุ้ย
เฮ้ยหนูขอบคุณมากเจอกัน
ขอบคุณมากครับ
พี่โอเจอกันสามสิบ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ถ้าเลทสุดหกโมงครึ่งนะ
พี่ฉีดไหม ฉีดป่ะ ไม่ฉีดถามไม่เฉยไม่ฉีดไหม
ในเลยนะในเลย ที่เดิมพี่
เจอกันนะครับ
ครับพักเยอะนะ
บาย
นี่ไงมาตรงนี้ไง ช่องแคบ
ยังไงเขาขาสั้นอะ